ครับก็ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ด้วยเสียงกล้าวขอถวายความเคารพในพระเดชพระคุณ หลวงปู่พระศรีวรญาณ หลวงพ่อมหาไหลโคสโกปริยนธรรมเก้าประโยค และคณะพระวิทยากรพระเถรานุเถระ พระนวกะมัชฌิมนวกะทุกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอความสุขความเจริญญาติโยมสุขูสุขคน เป็นจังไดแน่ <laughs> บ่ได้พ้อกันเป็นปีเนาะเป็นปีปีละครั้ง เอ่อขั้นว่าพญาหลวงพ่อ พระครูศรีก็ว่าไปหมดแล้ว เออขั้นพญาอีกอันหนึ่งอ้าวหลวงพ่อใหญ่ข้างๆนี่ก็ว่าหมดแล้ว จดมาเต็มหมดนี่แล้วบ่กล้าว่า <laughs> อืมเอาแต่นี่เฮาก็ถือว่าสนทนา เอ่อธรรมะ กันแบบสบายสบาย วังหันนี่หลวงพ่อใหญ่ ข้างๆเราพาอาตมาสั่น จับไมค์เขาได้ยิน พิธีกรเอิ้นชื่อก็เริ่มสั่นคือกัน เพราะว่าไม้นี่ศักดิ์สิทธิ์ ว่าถ้าไผจับแล้วสั่นหมดทุกคนเอาเลย บ่เสียโยมมาจับเบิ่ง <laughs> อืม เอ่อเมื่อยบ่โยมพ่อโยมแม่นั่ง บ่ทันเมื่อยดอกเนาะตอนนี้ก็เพิ่งจะบ่ายโมงครึ่ง ยังต้องสู้กันไปอีกฮอดสามโมงสี่โมงแลง อ่าต้องยอมรับญาติโยมเลยแต่มายอมรับอีหลี เอ่อเพราะว่าโอ้ยมานั่งฟังอย่างเดียวบ่ได้เว้านำเนี่ย เอ่อถือว่าเก่งเด้ เออ เออคันได้เฮ็ดหยังไปนำได้เว้าได้พูดได้คุยก็ยังเฮานั่งคุยกันเนี่ยแม่นจักชั่วโมงก็เว้าได้ อันนี้โยมนั่งฟังอย่างเดียวจักถือบ่ถือก็จ้าสาธุจ้าอยู่ประมาณนั้น อ่าเมื่อยขาปวดแข้งกับบ่ปากบ่เว้า อืมคันบ่จบชั่วโมงก็บ่กล้าออกไปไส อาสิออกไปแน่ก็สิออกไปห้องน้ำผู้หน้าๆบ่กล้าออกไปลุกขึ้นก็อายผู้ข้างหลัง โอ๊ดเอาไปจนแล้วพุ่นล่ะ อ่า เอาอันนี้ก็อาตมาก็ได้เข้ารวมโครงการรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว นะจริงๆแล้วเพิ่นเฮ็ดมาจังประเดชพระคุณหลวงปู่ เอ่อพาคณะสงฆ์ของเฮาทำมากับประมาณสิบสี่ครั้งแล้ว อ่าสิบสี่ครั้งนั้นหมายถึงว่าสิบสี่ปี สามีคนก็เกือบจบมสามแล้วโยมพ่อโยมแม่ เกิดมาจนว่าฮอดไปแล้วสิบสี่ปีก็สิมสอง จะเข้ามสามแล้ว เพราะฉะนั้นโอ้ทำมาฮอดสิบสี่ปีเนี่ย โยมแม่คนใดที่เริ่ม ได้ฟังครั้งครั้งแรกครั้งที่หนึ่งมันโยมพ่อโยมแม่คนใดได้ฟังครั้งที่หนึ่งได้ร่วมงานครั้งที่หนึ่งยกมือเบิ่งอ่ะ ยกมือ โอ้สิบสี่ปี โอ้ท่านเป็นเป็นพระกับสิบสี่พรรษาแล้วเนาะ เออบวชโดนแล้วฮอดสิบสี่ปี ธรรมะแต่ละรูปแต่ละองค์เพิ่นก็ เรียกว่าเอาเอาแต่เจ้าอาวาสมา มาบรรยายให้ฟัง จังหวัดของอาตมาก็เพิ่งได้เป็นวัดเมื่อปีที่แล้ว เป็นวัดสมบูรณ์ ถูกต้องตามกฎหมาย ปีที่แล้วก็รักษาการเพราะมาปีนี้ก็ได้รับแต่งตั้งนะเป็นเจ้าอาวาส นะสมบูรณ์ อ่าคราวนี้ อาตมาก็ปกติแล้วก็เป็นฐานาของหลวงพ่อพุละทั้งภาคเหนือ บ่แม่นองค์ที่ <laughs> เป็นข่าวเด้ เอ่อพอดีเพิ่นมรณภาพเก้าสิบกว่าปีเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดปี อาตมาก็เลยว่าโอ้ถ้าเพิ่นมรณะแล้วก็เหมือนกับว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ตายแล้ว ลูกก็จะเป็นลูก เป็นลูกกำพร้า เขาเอิ้นว่าฐานาม่า ฐานะกำพร้าฐานะกำพร้า ก็เลยบ่อยากเป็นลูกกำพร้า ก็เลยมาใส่เอาชื่อปกติธรรมดา อืมเป็นชื่อปกติ เออชื่อสุพรหมเมธสุพรหมรังสีเป็นฉายา นะจริงๆโยมพี่เปรมเพิ่นฮู้จักกับหลวงตามีบุญหลวงตามีนั่นแหละ อ่าออกรายการวิทยุแต่สมัย อาศัยใบบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะเมื่อ เมื่อห้าปีที่แล้ว ห้าปีที่แล้วเพราะว่าไปอยู่พุ่นกะ ห้าปีเข้าปีที่หกละ นะไปอยู่วัดเทพารมบ้านโนนไห้กะปีนี้เป็นปีที่หก ออกจากวัดป่าหนองคูเฮากะห้าปีหกปีนี้ เอ่อวันเวลากะดูเหมือนมันยาวโยม ดูว่าคือยังมันโดนแต่ว่าเบิ่งแล้วเอ๊ะมันคือข้าวเดียว เออ มันข้าวเดียวหนึ่งเอ๊ะคนเฮาในระยะห้าปีหกปีนี่ เอ่อคันปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง <coughs> สายงานหลวงปู่เทียนเพิ่นบอกว่าเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี เหลืออีกปีเดียวเป็นปีตัดสินปีหน้า สิอยู่หรือสิไป ปีหน้าเป็นปีที่เจ็ด คันได้ปฏิบัติธรรมสืบเนื่องต่อเนื่องอาตมาเชื่อว่า เอาได้ไปอีหลีนะ ไปใส่ย่อมไม่เป็น <laughs> ไปไปสิ่งที่เฮาอยากไปพุ่นล่ะ เออ มานี่จังปีนี้พระเดชพระคุณ วิทยากรจังท่านพระอาจารย์พระครูศรีเรา ได้เว้าถึงนะว่าเอ๊ะข่าวข่าวที่มันเกิดขึ้น จังหลวงพ่อ มหาพิสิทธิ์เพิ่นก็เว้าเนาะ อาตมาก็รู้สึกว่ามันสังเวชสลดใจกัน บางทีเห็นข่าวแล้วก็เหลือตนโยม สงสารโยม ป้าดโยมจะมาดีคักแท้โยมสิเสียใจซ้ำใด เฮาเสียใจซ้ำนี่เฮาสังเวชสลดใจซ้ำนี่ เฮาเป็นพระแท้ๆเฮาสลดใจ โยมล่ะ อืม สงสารว่าโอ้โยมเอ้ยอดทนเอาเด้อ ผู้ดีก็มีอยู่ดอกคิดไปในแง่บวกก็ดีอย่างหนึ่งว่าเหมือนเขาบอกว่าเขิงมันมันหอนคน เขิงมันหอนคน คือยังเขาไปหอน เพชรหอนพลอยหอนแร่เพชรพลอยนั่นแหละอยู่จังหวัดจันทน์ เขาสิหอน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  อันนี้มันเป็น ไอ้กรวดเป็นทรายหยังมันก็จะหลุดสิไหลออกไป ส่วนเพชรมันก็อยู่ อืมให้คิดไปในทางจังซี่กับพ่ออยู่ อ่าเพราะฉะนั้นญาติโยมสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำไปแล้วมันก็ความดีบุญกุศลต่างๆมันก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ มันบ่ได้หลุดได้หายไป นี่แหละก็เลยสอดคล้องกับ ภาษิตของมือนี้ที่บอกว่า อัตตานะเมวะปัทมังปฏิรูเป นิเวสเยอถัญญมนุสสาเสยยะ นะกิริสเสยยะบัณฑิตโต บัณฑิตพึงตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรก่อน สอนผู้อื่นในภายหลังจึงจะไม่มัวหมอง ตรงประเด็นเลยโยมพ่อโยมแม่ คุณอันสมควรเนี่ยคือหยัง คุณอันสมควร บัณฑิตคืออะไรบัณฑิตคือผู้รู้ผู้หู ผู้หูจักความเอาใจง่ายบ่แม่นว่าเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วจะเป็นบัณฑิต เป็นบัณฑิตอยู่ในใบที่เขารับรองจริงแต่ว่าในตัวของผู้จบน่ะเป็นบัณฑิตไหม คือรู้ไหมหูบ่เรียนแล้วหูจักความบ่ หุงข้าวเป็นบ่กวาดเฮียนเป็นบ่ ซอยพอซอยแม่เป็นบ่จบแล้วเรียนจบแล้ว เออหูจักบุญคุณคนทรงเฮียนบ่ เออจบมาแล้วมีการมีงานแล้วส่งเงินเดือนให้พ่อให้แม่กินน้ำบ่ เออบ่แม่นว่าจบแล้วปั๊บได้ผัวได้เมียไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ปล่อยให้พ่อให้แม่หุงหากินข้าวเอง แบบนี้เป็นบัณฑิตได้บ่โยมพ่อโยมแม่ว่า เป็นได้บ่เอา บ่ได้ เออ บ่ฮู้จักความจบแล้วก็บ่ฮู้จักความเป็นบัณฑิตไม่ได้เป็นได้เฉพาะใบรับรองใบประกาศเท่านั้นเองใบปริญญาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ภาษิตตรงนี้เนี่ยบอกว่าบัณฑิตพึงตั้งตนไว้ในคุณอันสมควร บัณฑิตก็คือผู้รู้ คนที่ฮู้จักความแล้วตั้งตนในคุณธรรมอันสมควรก่อน คุณธรรมอันสมควรพื้นๆของเขามีอย่างแน่หนึ่ง มีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับครอบครัวบอซื่อสัตย์กับลูกกับเมีย ซื่อสัตย์กับหน้าที่เจ้าของบอ อืมมีความซื่อสัตย์ในเรื่องนี้บ่ อันที่สองมีความสุจริตเอามีหน้าที่มีการงานแล้วใหญ่โตแล้ว เป็นถึงขั้นโอ้ยบ่ว่าจะขั้นใดล่ะ มีความสุจริตไหม เออมีความสุจริตอยู่ในตัวไหม เออ อันที่สามมีความยุติธรรมไหม เออมีความรู้เป็นบัณฑิตแล้วมีความยุติธรรมไหมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็น อหยังก็แล้วแต่ว่าบ่ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่มีความยุติธรรมให้กับลูกๆไหม ให้ลูกๆต้องมาเรียกร้อง ความยุติธรรมอีพ่อรักอีแม่มักอันลูกผู้นั้นหลายกว่า รักผู้นี้น้อยกว่ามีลูกมาเว้ากับเฮาจะเขียบอ ถ้าลูกไม่พูดแบบนี้กับเราแสดงว่าเรามีความยุติธรรมให้กับเขา มีความเมตตา เป็นบัณฑิตเป็นผู้ฮู้เนี่ยต้องมีความเมตตา ท่านบอกว่าเมตตาต้องมีให้พอประมาณ ถ้ามีเมตตาเกินประมาณจะพบคนพาลทั่วเมือง อีหยังก็เหลือตนเออบ่หยังเหลือตนเหลือตนเหลือตนมีแต่เหลือตนเขา แล้วสุดท้ายเป็นยังไงแบบที่นี่ นั่นสิคือเพียงเขาหลอกเป็นจังไดล่ะที่เนี่ย เออเห็นว่าโยมพ่อโยมแม่ เหลือตนเขาหลาย เออ สุดท้ายเจ้าของบ่มีหยังโอ้ยมีลูกสามคน ให้หน้าเจ้าของมี เอ่อสี่สิบห้าสิบไร่โอนให้เขาเมิดโอนบ่เหลือไว้เจ้าของจักหน่อย เออ บัดที่นี่พ่อเขามีผัวมีเมีย มีครอบมีครัวไปแล้ว ลำพังลูกเจ้าของก็บ่เป็นหยังดอก อันคนมาอยู่น้ำลูกมันน่ะไปอีกแบบนึงเนี่ยโทษคนอื่นไปอีกเด้บัด โอนให้เขาเมื่อเราก็เจ้าของก็ ลำปึงลำพันที่หลังหลายคน ยิ่งแต่อาตมาก็ เอายังไง อาตมาเรียนวิชาจิตวิทยาให้คำปรึกษากับผู้คนทั่วไปญาติโยมที่ไหนมา ขอคำปรึกษาอาตมาจะให้คำปรึกษา เอ่อกับคือว่าเป็นเป็นคนคุยด้วยสมมติอ่าผู้นี้มีปัญหาจังใดแน่อ้าวปัญหาแบบนี้ควรจะแก้ไขจังใด อ่าก็เป็นที่ปรึกษาให้เหมือนเป็นครูก็เป็นครูแนะแนว อ่าเป็นครูแนะแนวก็เลยได้รู้ปัญหาดีว่าเอ๊ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะอย่าง นี่แหละจึงบอกว่าอย่างอย่างที่ว่าเมตตานี่แหละเนาะ อีกอย่างหนึ่งวันอีกข้อหนึ่งวันน่ะความรับผิดชอบ เป็นบัณฑิตแล้วต้องมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของเจ้าของ อยู่ในตำแหน่งใดอยู่ในฐานะหยังต้องมีความรับผิดชอบ ถ้าขาดความรับผิดชอบแล้วเป็นบัณฑิต ได้เฉพาะ เกียรติบัตร เป็นบัณฑิตในใจไม่ได้ อีกข้อหนึ่งอยู่ในศีลบัดนี้อยู่ในศีลอยู่ในธรรม เป็นบัณฑิตต้องอยู่ในศีลในธรรมในศีลเอาสมมติโยมฆราวาสทั่วไปก็อยู่ในศีลห้า ศีลห้าข้อ เออต้องอยู่ในศีลห้าข้อนี้มีข้อบัญญัติอยู่ห้าข้อที่พุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วนะ อ่าอย่างแน่ปานาห้ามฆ่าสัตว์อะไรก็ว่ากันไป เอออยู่เป็นแม่ชีเป็นโยมอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยจังพอศีลแม่ศีลก็อยู่ในศีลแปด เขาก็ปฏิบัติศีลแปด อืม อยู่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็อยู่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คันว่าอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็จังเขาเห็นนั่นแหละ มากับข้าวข้าวขึ้นมายิ่งสมัยซูมือโซเชียลมันแห่ง มันแห่งไว เห็นอยู่มันนี่ปั๊บกดปุ๊บแชร์ออกไปไม่ถึงวินาที เป็นความดีก็ดีแต่ว่าเป็นความบดีเสียเลย นี่ เขาจึงบอกว่าต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอ่าอยู่ในธรรมที่อาตมากล่าวไป เอ่อมาคิดเบิ่งแล้วว่าตะไลมานี่คือหลายข้อจังได๋สิเฮ็ดได้ อืมบ่ว่าจะเป็นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมเมตตาความรับผิดชอบอยู่ในศีลในธรรม โอ้เฮ็ดจังได๋สิรักษาไว้หมด อืม สรุปง่ายๆเขาบอกว่า ให้รักษาใจของตัวเอง กับพ่อ รักษาใจเจ้าของ สิเป็นหยังก็แล้วแต่ให้รักษาใจตัวเอง คันใจมันป่วย ก็รักษาด้วยหยังล่ะธรรมโอสถ ธรรมะของพระพุทธเจ้า คันกายป่วยก็ไปโรงพยาบาล ไปคลินิก แต่ว่าคันใจป่วยก็ต้องนี่แหละจังญาติโยมโยมพ่อโยมแม่พากันมาปฏิบัติอยู่อย่างที่นี่คือการรักษาใจของเรา รักษาใจด้วยอะไร ด้วยหยังโยมแม่ ถ้าไม่ใช่เท่ารักษาใจด้วยหยัง ด้วย ด้วยหยังก่อน รักษาใจด้วยการทำสตินี่แหละจังโยมพ่อโยมแม่ยกขึ้นยกลงรักษาใจรู้มีความรู้สึก รู้สึกนึกคิดในปัจจุบันนี่คือรักษาใจด้วยสติ ยาขนาดนี้รักษาคนป่วยทางใจ เพราะฉะนั้น ที่ถามมาเอาแสดงมาโยมพ่อโยมแม่ผู้ที่ตั้งแต่งชุดขาวนี่ป่วยใจทั้งนั้นติ กับบ่แม่น บ่แม่นป่วยใจดอก เพียงแต่ว่า คนที่เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ป่วยคือกันทุกคนป่วยใจหมดเลย อืมโยมพ่อโยมแม่บ่เชื่อก็เปิดทีวีเบิ่งเด้อแต่ละมื้อแต่ละเว้น จักอีหยังต่อหยังปัญหา เอ่อทั้งปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนรวม ปัญหาใน ครอบครัวปัญหาใน หมู่บ้านปัญหาในอำเภอจังหวัดประเทศพุ่นแล้ว แต่ละคนปัญหาแตกต่างกันนี่คือ ใจต้องรักษาละ ใจป่วยแล้ว จังบอกเฮาได้มาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดี เป็นคนที่มีอุปนิสัย ในศาสตร์ก่อนหรือว่าในปัจจุบันนี้ได้เคยได้สร้างได้ทำเอาไว้ นะเราก็ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม คนบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างบ่เคยเฮ็ดมีอุปนิสัยเนี่ยมันดึงมาจังได๋ก็บ่มา เออ ไปเข้าวัดเถาะไปจังซั่นจังซี่แห่งแต่มีข่าวแบบนี้แห่งแต่สิว่ากันคัก ไปเฮ็ดหยังจังซั่นโอ้ยว่าคำที่เราไม่อยากได้ยิน อ่า เพราะฉะนั้น เรามีโอกาสได้มาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็น บารมีนะของทุกคนทุกท่านนะที่ได้มา เอาละเนาะบัดนี้อาตมาก็คงใส่เวลายี่สิบนาทีพอดี ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมาเกิดมีกับญาติโยมทุกคนทุกท่านปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิด